ภารกิจเอาตัวรอดเลย ถ้าโดนเป็นอะไรถึงตาย
สนิมกัดครับ
สนิม เฮ้ยติดแล้ว ดับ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 ไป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  ไปพร้อมกับทีมงานนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะชักหัว เอาละครับ เจอกับสายจวดเดอะซีรีส์ครับอาร์ตครับ ผู้หันหน้ามาหน่อยนี่ทีมงานนะครับกับนายลีนะครับ <laughs> กำลังขับรถเบนซ์ไปนายนะครับตอนนี้ <laughs> อันนี้ชาวบ้านเขาก็ได้ไถนานะครับเตรียมผาย โอ้ โห สุดยอด ดิบดิบดิบถึงโค้งแล้ว โอ้โห นี่ในที่สุดก็ถึงเถียงแล้วดีครับวันนี้นะครับอยู่กับพวกเราช่อง Kastoon Channel นะครับนี่ครับมือขวาภูมือซ้ายครับอาร์ตนะครับวันนี้เราพากันมากินนะครับไส้หมูนะครับไส้หมูย่างแบบอร่อยมากเลยนะครับทุกคนก็คือตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับทุกคนอยู่ในนาใครสักคนนะครับ โอเคมาเดี๋ยว ซอยให้กินเลยนะครับ นี่เอาคำโตๆเลยเนาะ เราก็จะมาซอยให้เด็กๆกินกันนะครับมือซ้ายมือขวาของผม อ่ะอัดคุ้มจัดการนะ นี่ก่อน นี่ครับ
เผ็ดปะ
สองน้ำจิ้ม ผสมกันครับ
คนหากระตุกเซ็ตพี่น้องเลย
อืม สุดยอด
แซ่บขนาด
โอ้โห แมลงวันแบบเยอะ
อืม
สุดยอดครับ อันนี้อาร์ตสุดยอด
เราลองจิ้มร้านก่อนครับ
อืม
จิ้มร้านเขาเฮ็ดให้ครับอันนี้
อร่อยคือเก่าเข้าในติ๊บ
อืม เฉียบครับ
อือ
มาเลยครับคุณเข้า มา เอาลิ้นหน่อยลิ้นหน่อย
คือหาย
เผ็ดชิบหายนะครับ โอ้อย่างเผ็ดเลยเนาะ นี่ครับ เอาอัดจัดการผู้
ยัดยัดพี่น้องยัด
หืม
จัดการจัดการ
คำเดียวคือยัด
สองตัวน้อยครับ
อืม
มันต้องใช้มีดหมอแล้วล่ะมา นี่ของแท้ เก็บมาจากป่านะครับมีดตัวนี้ <laughs> ถ้าโดนฟันจะเป็นยังไง เป็นอะไรถึงตาย
สนิมกัดครับ
สนิม <laughs> ดูตัวมุกผมนะครับ ไม่ได้เอาซอช้อนอะไรมาเลยนะครับอ่ะ กินครับทีนี้ อืม
อืมครับ
เผ็ด สุดยอด
เผ็ดขนาดเลยพี่น้อง
สุดยอดครับ ตอนนี้ดีกว่า บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะครับลูกทุ่งลูกทุ่งครับมาท้องทุ่งนา ไม่ได้เตรียมอะไรมากๆมายครับ อืม
เผ็ดขนาดเลย
อร่อยมากครับ
หนึ่งวันก็ร้าย
อืมซอยเองได้ปะเนี่ย
ซอยเองนะครับจัดการเลยจัดการเลย
อืม
มือกล้องน้ำลายไหลแล้วครับ อืม แบบนี้ครับ อยู่ทุ่งนากินอะไรก็อร่อยนะครับทุกคนผมจะบอกให้ อืมแบบนี้เลย อืม
มามามา โอ้โหซ่องไปอยู่ห้อง ยับอย่างเดียวห้อง ตากล้องก็เลื่อนๆจักหน่อยนะครับเขา ยุงก็ไล่พี่น้อง
อร่อยมากครับทุกคน อร่อยแบบสุดๆครับ
พักก็ไล่พี่น้องเลยบริชื่อเขาเห็นให้
เอาใหม่เนาะ เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอา ผักไม่ได้ซื้อนะครับเขาแถมให้นะครับน้องผมจริงๆนะ
แปลไทยเป็นไทย
อืม แปลไทยเป็นไทยนะครับ
ไม่เดินลงเลยนะ
ลงเม็ดแล้วนะครับทุกคนฝนมาแล้วครับ
โอ้
กินกลางพายุนะครับตอนนี้
พายุเข้าเนาะ ลมแรง
จะถ่ายคลิปจบไหมครับ มาแล้ว
โอ้ น้องเอ้ยลมมาแห้ง
เป็นต้นเป็นเขาเรียก
มากินข้าวด้วยครับ
มามามา
กล้องปิว
แล้วครับสุดท้ายนะครับทุกคนพายุก็เข้ามาเรียบร้อยทางพวกผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ
ครับ พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน นี่นะครับหนีฝนแล้วครับทุกคนดูฝนจากข้างหลังมาครับ เฮ้ยลุมลุมลุม ดูจากความปลอดภัยของล้อนะครับ สังเกตดีๆนะครับ
รถเว้นเลย